สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เรามาเจอกันแบบที่ เชอไม่มีหน้ากาก อนามัยปิดหน้านะ ก็คือวันแรกที่เราจะไม่ออกไปข้างนอกในช่วงโควิดนี้ก็คือเราจะมารีวิว 10 ซีรีย์ Netflix กันเถอะเนื่องจากที่เราอยู่บ้านมาเกือบ2 เดือนนะเราก็ได้มีโอกาสดูซีรีย์ดูหนังอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ในวันนี้มาแนะนำซีรีส์ Netflix ให้ดูกันเนาะ เราไปดูกันเลยดีกว่า สำหรับเรื่องแรกนะคะ อันนี้เป็น series มันไม่เชิง series อ่ะ มันเป็นเหมือนเรียลิตี้อ่ะ ชื่อว่า Too Hot to Handle นะคะ อันนี้เป็นเรียลิตี้ที่เป็นประมาณว่าเป็นฝรั่งผู้ชาย 5 คนผู้หญิง 5 คน เขาจะมาอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ว่ามีกฎว่าห้ามมีเซ็กห้ามจูบกันอะไรอย่างเงี้ย คือห้ามทุกอย่างคือ แต่เขาก็แต่งชุดบิกินี่กันนะข้างในเรียลิตี้อันนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบตั้งเงินรางวัลไว้ใช่ไหม แล้วถ้าใครทำผิดกฎปุ๊บ ก็จะโดนหักเงินรางวัลไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วก็จะมีผู้ชนะที่ได้รับเงินก้อนนั้นไป ซึ่งเป็นยังไงต้องไปดูกันนะ
There are conditions to your stay here.
Bloody hell.
No kissing or sex of any kind.
Oh, shit.
เรื่องที่ 2 อันนี้ชื่อว่า Love is Blind แปลว่าเหมือนแบบ วิวาคนแปลกหน้าสักอย่างมีชื่อภาษาไทยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคู่ที่ผู้ชายกับผู้หญิงน่ะเขาจะไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน เขาก็จะอยู่ในห้องกัน ซึ่งได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว เขาจะคุยกันคุยกันไปคุยกันมาหลายวันจนกระทั่งถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่อ่ะ ผู้ชายก็จะขอผู้หญิงแต่งงานในนั้นนะ พอแต่งงานเสร็จเขาก็จะได้เจอกัน เจอกันแล้วเนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบอีกทีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็สนุกดี
If you're ready to find the love of your life,
Game time.
the pods are now open.
Do you take her to be your lawful wedded wife?
I cannot do this.
เรื่องที่ 3 ขอยกให้เรื่อง Locke and Key อันนี้เป็นซีรีส์ของอเมริกานะคะ ก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิง 1 คนกับเด็กผู้ชาย 2 คน ซึ่งเป็นพี่น้องกัน แล้วครอบครัวนี้เขาย้ายมาอยู่ในบ้านที่เป็นบ้าน Key House คือบ้านนี้จะมีกุญแจต่างๆ กุญแจต่างๆเนี่ยก็จะมีความวิเศษ มันก็จะมีเมจิกของแต่ละกุญแจนั้นๆ เด็กมันก็จะเจอทีละ กุญแจทีละดอกทีละดอกก็จะแบบเหมือนไขปริศนาว่าเอ๊ะกุญแจดอกนี้ทำอะไรได้บ้าง เรื่องนี้ก็สนุกดีนะแนะนำ
Key House is filled with amazing keys. Listen for them. They whisper.
You hear that?
สำหรับเรื่องที่ 4 อันนี้ชื่อเรื่องว่า The End of the Fucking World ก็คือเป็นหนังทางอังกฤษเนาะคิดอะสำเนียงที่อาจจะฟังยากนิดนึงสำหรับบางคนนะ อย่างเช่นเรา เรื่องก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคนเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอะที่แบบ ไม่สนใจอะไรบนโลกนี้แล้ว จะทำอะไร whatever อยากทำอะไรทำ แล้วก็แบบเดินทางกันไปสองคนก็เจอเรื่องราวแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำอะไรที่คนปกติไม่ทำอะก็ลองไปดูกันนะ
Hey, little sister, what have you done? Hey, little sister, who's the only one?
เรื่องที่ 5 อันนี้ชื่อเรื่องว่า A Series Unfortunate Events ซึ่งเป็นมีภาษาไทยที่บอกขอให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้ายหรือเปล่า เรื่องนี้ก็จะเป็นเด็กเด็กกำพร้าเนาะเป็นบ้านคนรวยเลยแหละ แต่ว่า พ่อแม่ก็คือเสียคือบ้านถูกไฟไหม้ใช่ไหม แล้วเด็ก3คนเนี้ยก็ต้องเดินทางไปในตามจดหมายที่เขาได้รับน่าจะประมาณนั้นนะแล้วพอเดินทางไปแต่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละบ้านก็คือเจอเรื่องแปลกๆตลอด แล้วคือทั้งเรื่องอะไม่มีโชคดีเลยจริงๆ ตามชื่อเรื่องนะ แต่ว่าภาพสวยเนื้อหาโอเคเนื้อหาดีนะ ต้องไปดูกัน
Your parents have perished in a terrible fire. Perished means killed.
We know what perished means.
Hello, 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 children.
สำหรับเรื่องที่ 6 นะ เรื่องนี้คิดว่าทุกคนก็คงดูแล้วแหละ มันเป็นเรื่องที่แบบดังมากใน Netflix ก็คือ Sex Education ซึ่งเรื่องนี้ก็คือมันมี2ภาคนะก็เราว่าภาคแรกอะสนุก ภาคที่2ก็โอเคนะ มันเป็นการสอนต่างๆ การใช้ชีวิตของเด็กวัยรุ่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะ คิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว
No more clinic, no more drama. Now everything's fine.
I think you should tell him how you feel. What have you got to lose?
7 ก็คือเรื่อง อันนี้มันเป็นหนังใหม่ใน Netflix นะ มันติดอันดับในอเมริกาชื่อเรื่องว่า
Yeah.
Never Have I Ever ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงอินเดีย เป็นคนอินเดียเลยว่ะ แต่ว่าเกิดที่อเมริกา แล้วเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนแบบว่าเป็นเด็กเรียนอ่ะ ได้เกรดดีมาตลอดตั้งแต่แบบเล็กจนโต แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่เคยมีก็คือไม่เคยมีแฟน
Oh my gosh.
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของว่าเด็กคนนี้เขาอยากจะแบบเริ่มมีแฟนใช่ไหม เขาก็ ไปคุยกับผู้ชายคนนึง ว่าเอ้ย ฉันพร้อมจะแบบมีอะไรกันแล้วนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่พร้อมหรอก ซึ่งเขาแค่แบบอยากมีอะไรใหม่ๆในชีวิต นอกจากการเรียนการได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เรื่องนี้สนุกดี เราดูวันเดียวจบเหมือนกัน
What? Mom, I'm fast asleep!
You don't look like you're asleep.
What are you doing here?
I'm doing exactly what I said I'd do. I'm here to have sex with you.
Whoa.
สำหรับเรื่องที่ 9 เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Insatiable นะคะ เป็นเรื่องที่มีภาษาไทยที่ชื่อว่าชิงรักหักมงกุฎ มันพล็อตเรื่องก็เกี่ยวกับว่าเป็นผู้หญิงคนนึงซึ่งแบบอ้วนมาตลอด จนวันหนึ่งมีเรื่องกับคนไร้บ้านใช่ไหม ทีนี้ถูกต่อยฟันหักกินอะไรไม่ได้เป็นนานอะจนแบบหุ่นอะจากอ้วนๆอะกลายเป็นแบบหุ่นเพรียวหุ่นนางแบบปุ๊บ แล้ววันหนึ่งอะก็เข้าไปสู่ในวงการประกวดนางงาม ก็เลยแบบตะลอนตะลอนประกวดนางงามไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นจุดที่แบบ ก็สนุกดีอะไม่รู้อะเราติดเรื่องนี้เหมือนกันนะ น่าจะมี2ซีซั่นถ้าจำไม่ผิด เรื่องนี้ดูมาสักพักใหญ่ๆแหละ ก็เลยแบบ จะจำไม่ค่อยได้นิดนึงแต่คิดว่ามันสนุกเพราะว่าเราติดเรื่องนี้เหมือนกันนะ
My name is Patty. High school was a nightmare.
Where's Patty?
Right here.
Look! Patty's hot!
เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ ที่จะมารีวิวก็คือเป็นละครของไทยชื่อเรื่องว่า Voice สัมผัสเสียงมรณะ ได้ยินว่าเขาทำมาจาก series เกาหลีนะคะ ก็คือ เรื่องนี้เป็นแพนเค้กเล่นกับแอนดรูว์เกรกสันนะคะ ซึ่งนางเอกพระเอกเนี่ยก็คือเป็นตำรวจทั้งคู่ แต่นางเอกเนี่ยจะมีสัมผัสพิเศษก็คือสามารถได้ยินเสียงอะไรที่คนอื่นไม่แทบไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำเป็นตำรวจที่มีความสามารถพิเศษที่สามารถแบบจับคนร้ายได้จากการฟังเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆที่ตำรวจคนอื่นไม่สามารถรู้ได้ นี่หนังไทยของเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยต้องไปดูนะคะ
ฉันได้ยินเสียงของฆาตกร
ยังไงกูก็ยังไม่ยอมตายจนกว่ากูจะได้ฆ่ามึง
สำหรับการรีวิวซีรีส์ใน Netflix วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีโอกาสเราจะมารีวิวหนังกันบ้าง เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เป็นคนชอบดูหนังมากกว่า คือแบบ ตอนเดียวจบไปเลย 2 ชั่วโมง แต่ว่าไอ้10เรื่องที่พูดถึงมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ที่ทำให้เราอะดูจบ
Yeah.
เพราะบางเรื่องอะเราดูไปประมาณ2ตอน3ตอนเราปิดเลยนะ เพราะแบบเอ้ยมันดูต่อไม่ได้จริงๆ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
Thank you.